สวัสดีครับพี่น้องครับเลาะนะครับเมื่อนี้เลาะอีกแล้วครับพี่น้อง เลาะมาเบิงคอกควายงามสายพันธุ์พัฒนาอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มครับพี่น้องครับ เมื่อนี้พาเบิงพอพันธุ์อ่าหนุ่มน้อยแต่ว่าเป็นควายใส่ไง อ่าสายยักษ์นะครับพี่น้องครับสายยักษ์เอ้ ตอนนี้อายุนี่ จักที่เท่าไหร่เดี๋ยวถามอ้ายเพิ่นก่อนนะครับทักทายอ้ายก่อนสวัสดีครับอ้ายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ซื้อหยังอ้าย
ผมชื่อก๊อกครับ
อ้าวอ้าย
ครับครับ
ตัวนี้นี่ เราเป็นลูกเต้าตัวใดไอ้
ลูกบิ๊กอุทัยครับ
ลูกบิ๊กอุทัย
ครับผม
ท่านพ่อสองปีว่าตอนนี้
ประมาณแบบคาดว่าพฤศจิกาพฤศจิกาติดสองปีเต็มครับ
เกือบถึง โอ้ยังบอลถึงเนาะยังบอลถึง
ครับยังบ่ถึงครับครับ
ปอดแม่เราใหญ่คักเถอะบ่ไอ้เราคือใหญ่คักแท้
แม่เป็นแม่ปลาย สูงร้อยห้าสิบครับประมาณนี้
สูงร้อยห้าสิบ
ครับ
แม่แล้วนั่น
ครับ
โอ้ยตายตายพี่น้องครับเบิ้งซอยผมได้ครับพี่น้องเบิ้งแข้งขาลูกบิ๊กอุทัยซอยผมเนี่ย ปอดผมว่ามันขาสร้างพี่น้องครับพุ่นบักเผา เบิ้ง หน้าเขา เบิ้งต้นโตเบิ้งเด้อ ที่ภาพเบิ้งอัตลักษณ์เราจะชัดเบิ้งพี่น้องครับ โอ้โห พุ่น ปอดขอแข้งขอขาเบิ้งเงาหาง เฮ้อ ปานหางแข่พี่น้องเหลืองอุยหุย โอ้ย เกินเกินบัดนี้สูงหลายบัดนี้ไอ้
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกด้วยหรอครับ
โอ้โหร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้องครับพุ่น อ๋อ พูดล่ะก้มหน้าลงก็ได้ก้มหน้าลงก็ได้ เบิ่งเขาแล้วกันนะโอ้โหพี่น้องครับพุ่น เบิ่งบาดเหลืองอุ้ยหุย แม่เราได้น้องหรอไป
แม่บ่ทันได้น้องคือแม่เพิ่นกำลังท้อง ปังแปดริ้วอยู่ครับ
ฟังแปดริ้วตอนนี้แม่เราอยู่ในคอกบ่
ครับผมอยู่ในคอกครับ
เอาเอาเอาเดี๋ยวพี่น้องผมจะพาเบิ่งแม่เราเด้อ เบิ่งอายุตัวนี้ยังบนถึงสองปีเบิ่งคุ้ยเบิ่งหางเบิ่งเงาหางเรา พุ่น เป็นปุ่มเป็นพ่วงเป็นพั่วโอ้ย งามคักพี่น้องครับคุ้ยตัวนี้พุ่นผู้ใดอยากเอาไปพัฒนา สายประกวดเป็นพอพันธุ์หรือว่าเป็น จับสัตว์ในฟ้านี่พี่น้องครับไส้ยักษ์ครับไส้ยักษ์พุ่น พุ่นพุ่น โอ้ อยากหัวราคาอ้ายบาทนี่
ราคาบ่ครับ
ครับ
เปิดไว้แสนสามห้าพันครับ
แสนสามกับห้าพัน
ครับผม
ต่อรองได้บ่นี่
ต่อรองได้ครับ
โอ้ย แสนสามหมื่นกับห้าพันพี่น้องเป็นเป็นราคาต่อรองพี่น้องครับพุ่น ร้อยสี่สิบห้าครับลูกบิ๊กอุทัย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแม่พี่น้องครับไปพาไปเบิ่งแม่นะครับเอาไปเบิ่งแม่แล้วไอ้ายบัดนี้เขาไปเบิ่งแม่แล้วนะครับ
ครับ
จูงแล้วหมุนก็ได้จูงแล้วหมุนย่างย่างคนเบิ่งก็ได้
อ่ามาไว้ยังยัง
ไปลูกไปไปย่างไปเบิ่งกันแล้วลูกไปโอ้ยพุ่นย่างเขาคอกเลยเบี้ยงเขาคอกเลย เบี้ยงแล้วเขาคอกเลยโอ้โห พูดล่ะ ไปย่างเลยลูกย่างไป โอ้ย่างงามพี่น้องครับป่านสร้างพุ่น เหลืองอุยหุยป่านสร้างพี่น้องครับงามคักนะครับพุ่น นี่
ครับแม่แม่เพิ่นครับ
ปา
อันนี้ลูกสร้างอุทัยท่านมา
ด ตายพี่น้องครับนี่ควายตัวนี้เอาออกมาจากไส
จากกันฟาร์มของเลือดสกลครับ
เลิศสกลฟาร์มปาดพี่น้องครับเบิงเบิง
ครับ
เบิงแม่เล่าพี่น้องไอ้เจ้าบิ๊กนั่นแล้วเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่
ลูก เบิ้งหนึ่ง เบิ้งเด้อหนึ่ง ลูกตัวที่สามพอดีเลยครับลูกตัวที่สาม
โอ้ยลูกตัวที่สามนะครับพี่น้อง
ลูกตัวที่สามครับ
ตอนนี้อาปังแปดริ้วที่ท้องตอนนี้
ครับเจ้านี่ท้องปังไปลูก
ปา ดแม่ร้อยห้าสิบกว่าพี่น้องครับนี่ ว่ามันผมเว่าธรรมดาเลยพี่น้องการันตีได้เลยนี่แม่นี่นี่นี่ ผู้ใดจะเอาเจ้าบิ๊กไปนี่บ่มีผิดหวังนะครับ <laughs> บอกไง เอา ในแปดเดือนเก้าเดือนละไว้
ได้เก้าเดือนกว่าสี่สิบเดือนแล้วครับ
พี่น้องครับ มาเบิ่งโตต่อไปบัดนี้นะครับแล้วควงไปกันนะ
มาลงมามาย้ำมาย้ำมา
เอาเป็นคุ้ยแม่สาวครับพี่น้องป๊าดยุดลูกยุดบัดนี้ยุด
ครับ
พูดล่ะ โอ้โห พี่น้องครับ ตัวนี้อายุได้จักเดือนจักปีไอ้
อายุที่เขาสามปีปีใหม่ครับปีใหม่
สองปีกว่า
ครับสองปีกว่า
โอ้หันเป็นสัตว์จักเทื่อบ่
เป็นอยู่ครับเป็นอยู่
แต่ว่าเขาบอทับ
ครับเพราะท่านในทับกาวาสิมันหอด
อื ม
พฤศจิกา
แม่แม่เราใหญ่บ่ไอ้
แม่เป็นลูกเบิ่มครับ
โอ
เป็นลูกสายของเบิ่ม
้แสดงว่าแม่เป็นลูกเบิ่มเราเป็นลูกตัวใดบัดนี้
ครับ เพิ่นเป็นลูกเจ้าสั้นครับ
ลูกเจ้าสั้น
ครับ
เจ้าสั้นขอนแก่นนี่
ครับผม อันนี้ไปทับจริงเลย
ป๊า ด ทับจริงได้บ่คมโตได้บ่
ครับผมไปโค้มโตเลยครับตัวนี้
พี่น้องเบิ่งหางใส่ผมเนี่ย เอา ผมบอกพี่น้องนิดนึงนะเพื่อตัวนี้มีตำหนิหางปลายหางดอกพี่น้องครับ อ่าปลายหางดอกแต่ว่าต้นโตนี่ยาวสมุดเลย นี่ยาวงาม
สูงร้อยสี่สิบบวกอยู่หรอครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้องครับแม่แล้วใหญ่บ่ไอ
แม่เพิ่นสูงร้อย ร้อยสี่สิบเก้าครับ
โอ้เกือบร้อยห้าสิบ
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
นะครับ เออลูกเบิ่มพันล้านนะครับ บวกกับเจ้าสั้น อ่าพ่อใหญ่ไหมขอนแก่นพี่น้องครับนี่เอา ตัวนี้ราคาเปิดอยู่เท่าไหร่ไอ้
เปิดซ้ำราคาบิ๊ก อุทัยครับกับสาม แสนสามห้าพัน
สิบสามห้าพัน
ครับผมสิบสามห้าพัน้
โอ ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับนะลูก
พี่น้องครับมาเบิ่งโตต่อไปบาทนี้เอา ตัวนี้เป็นนุ่มน้อยอีกหนึ่งโตอ่าที่กำลัง ไปพัฒนางามๆพี่น้องครับตัวนี้เป็นลูกตัวใดไอ้
ตัวนี้ลูกภูเขาไฟครับ
เอา พี่น้องครับลูกภูเขาไฟครับเบิ่งบาทนี้ผมจะพาเบิ่ง ปาดผมสะอ่อนหางพี่น้องครับเกือบตกก้อยพุ่น เบิ่งเงาหางพี่น้อง เบิ่งไข่ไข่กะง่ามท้ายก็ดีบักนาวตัดม้วนอึมลืมเลยพุ่นโอ้โห สุดยอดอีหลีนะครับ สูงหลายมาได้ไอ้
สูงร้อยสี่สิบอยู่หรอครับ
สูงร้อยสี่สิบเบิ่งนะสิพาเบิ่งกระบาลหัวบัดนี้
ครับร้อยสี่สิบครับ
เบิ่งกระบาลหัวโอ้โหลูกภูเขาไฟ ตามสไตล์เลยครับภูเขาไฟนาหึกเขาใหญ่โค่นเขาใหญ่เล็บดีพี่น้องครับพุ่น เป็นจังไดเจ้าบ้านนี่อายุหลายไปได้
อายุ ปีใหม่ครับสองปีเต็ม
โว้วเจ้าจะฮอดปีไหม <laughs> แสดงว่าควายเขาก็ได้สิบสี่เดือน
ครับผม
สิบสี่เดือน
ประมาณนี้ครับครับ
ร้อย สี่สิบบวกพอดีประกวดได้เนาะ
ครับผมพอดีเลยล่ะผมว่า
อ่า แม่เราใหญ่บ่อย
แม่เพิ่นเป็นสายเบิ่มพันล้านนะครับ
โอ้อันนี้กับแม่สายเบิ่มคือกันสัมพ่อเราเป็นอ่างใหญ่ๆ
ครับผม
พุ่น ว่ามีพลาดจักตัวคุ้ยพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปพัฒนาคุ้ยอยู่ที่นี่ นะครับ ตัวนี้เปิดราคาบ่ไอ
เปิดราคาเปิดอยู่ครับ
เปิดหลายมาได้
ใต้ขีดครับ
ใต้ขีด
ครับผม
ต่อรองได้พร้อม
ต่อรองได้ครับ
เอาบาทนี่พี่น้องครับได้รุ่นแล้วพี่น้องบาทนี้ตัวนี้เราซื้ออย่างนี่
ชื่อบักโองครับ
บักโอง
ครับ
มันอ้วนก็เลยเอิ้นบักโอง
ครับ <laughs> มันเป็นมันมันเป็นตัวบุกเต้ตัวหน่อยๆ
ป๊าดผมสะอ่อนเงาหางเล่าบักโอง
หางลามดีเพิ่นนี่
หางลามพุ่นดกลูกเบิ่มแม่สายเบิ่มแต่ว่าพ่อนี่เป็นภูเขาไฟ พูดเห็นบ่สุดยอดบ่พี่น้องว่าราคาไต่แสน
ครับผมใช่แสนครับ
เอา เมื่อนี้ต้องขอขอบคุณไอ้ยังกว่าไอ้
กอกครับ
ไอ้กอบ
ครับกอกกอกน้ำนะครับ
ไอ้ ไอ้กอกน้ำนี่บ่โอ้
ครับครับผม
คุ้ยไอ้กอกมันจะโตงามพี่น้องครับ ถ่ายท้ายรายการมื้อนี้สิใส่เบอร์ไอ้กอกไว้ผู้ใดสนใจจะโทรหา
ครับ ครับครับผม
เอาขอบคุณไอ้กอกได้หลายครับไอ้ครับ
ครับผม
สวัสดีครับไอ้ครับ
ครับสวัสดีครับ